เราได้รวบรวมผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเสียงจริงที่มีความรู้เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ การสื่อสารแบรนด์ ที่จะมาแชร์ความรู้ให้กับผู้เรียนทุกคนจากประสบการณ์จริงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อาจารย์ดร.สาวิตรีสันติพิริยพรค่ะ Course Director วิชา Digital Branding and Communication Management ค่ะ หลายครั้งนะคะที่ทุกคนจะเข้าใจว่าแบรนด์คือเป็นแค่โลโก้ แต่จริงๆแล้วค่ะการสร้างแบรนด์และการทำ branding นั้นมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นนะคะ เพราะแบรนด์คือเรื่องราวตัวตนขององค์กร branding คือความเชื่อที่ผู้ประกอบการเชื่อมั่นในตัวสินค้าของเขา จนกระทั่งพัฒนาองค์กรรวมไปถึงการสร้างธุรกิจ ส่งต่อสินค้าบริการให้สื่อสารไปยังผู้บริโภคค่ะการสร้างแบรนด์นั้นสำคัญมากๆนะคะ ก็คือการทำอย่างไรให้ผู้บริโภคจดจำแบรนด์สินค้าของเราบริการของเรา รวมไปถึงมีประสบการณ์ร่วมกับแบรนด์ของเราด้วยนะคะ แต่ในโลกยุคปัจจุบันค่ะที่สื่อใช้ออนไลน์ มีโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มหลากหลายช่องทางมากยิ่งขึ้น การสร้างแบรนด์และคิด brand story brand identity หรือโยงไปถึง brand positioning ที่จะสื่อสารให้กับลูกค้าให้กับผู้บริโภค มีความซับซ้อนและหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ อาจารย์มองว่าตรงนี้เป็นโอกาสนะคะของผู้ประกอบการค่ะ ที่จะสื่อสารแบรนด์ให้กับกลุ่มลูกค้าและผู้บริโภคได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นแนวคิดสำคัญค่ะ เป็นที่มาของการพัฒนาหลักสูตร Digital Branding and Communication Management สำหรับในหลักสูตร Digital Branding and Communication Management นี้นะคะ เราได้รวบรวมผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเสียงจริงค่ะ ที่มีความรู้เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ การสื่อสารแบรนด์ เป็นผู้คนจากวงการการตลาดและวงการครีเอทีฟด้วยนะคะ ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้ค่ะว่าในการสร้างแบรนด์ที่ดีนั้น เราจะสื่อสารอะไรออกไป นะคะ รวมไปถึงวิธีการในการสื่อสารแบรนด์ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับในหลักสูตรนี้นะคะ ก็จะเหมาะสมกับนักการตลาดเจ้าของธุรกิจ หรือบุคคลทั่วไปนะคะ ที่สนใจเรื่องของการสร้างแบรนด์และการสื่อสารแบรนด์นั่นเองค่ะ ทุกคนก็จะสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ในหลักสูตรนี้ค่ะนำมาคิดทบทวนแบรนด์ของตนเอง เพื่อพัฒนาต่อยอดให้แบรนด์ของตัวเองนั้นมีความสตรองมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ